โอเคสำหรับวันนี้นะครับก็เป็นเรามีกิจกรรมนะครับสำหรับรอบนี้ก็คือช่วยเหลือผู้ประสบภัยน้ำท่วมนะครับก็ด้วย สถานการณ์ช่วงนี้ ชาวบ้านเนี่ยที่เดือดร้อนตอนนี้ก็คือ ยังติดอยู่กับน้ำยังอยู่กับน้ำเนี่ยนะครับจะออกไปซื้อของซื้ออะไรเนี่ยนะครับเขาห่วงทรัพย์สินทั้งบ้านนะครับตอนนี้เราก็เลยเรียกรวมพลเว้ยช่างแอร์สมาคมช่างแอร์สระบุรีนะครับ มีผ้าใบเงินล้านนะครับมีแอร์ tasaki นะครับมี mono นะครับที่เราจะไปร่วมช่วยเหลือผู้ประสบภัยน้ำท่วมด้วยกันนะครับเล็กๆน้อยๆที่ พวกเราเนี่ยพอจะช่วยกันได้ช่างแอร์เราที่ช่วยกันได้ ก็ยังไงก็ไปติดตามกันครับ สำหรับวันนี้นะครับตอนนี้เรามาถึงวัดบัวงามนะครับสถานที่แรกที่เราจะเตรียมของนะลงมานะครับเฮ้ยมีเรือด้วยเพิ่งเห็นนะครับมีของที่เราแพ็คกันมาแล้วนะครับมีเรือมีอุปกรณ์ที่กำลังขนลงมานะครับ เนี่ยผมไปยืนดูแล้วสังเกตเห็นนะครับในศาลาวัดตอนนี้นะครับในส่วนที่อยู่ในโซนที่มันต่ำอะเนาะน้ำมันก็ยังมีอยู่ผมสังเกตนะน้ำยังเยอะอยู่เลยนะครับทางด้านแม่น้ำด้านข้างวัดนะครับ ชาวบ้านก็ยังต้องพักอาศัยกันอยู่ศาลาวัด จุดที่มันมี ความสูงกว่าระดับน้ำ โอเคตอนนี้นะครับเราอยู่ในส่วนของวัดถลุงเหล็กนะครับก็เดินทางจากจุดที่แล้วมาอีกนิดนึงนะครับตอนนี้ได้มาพบกับท่านผู้ใหญ่นะครับที่มีความเดือดร้อนนะครับกับการน้ำท่วมในครั้งนี้ยังไงบ้างครับผู้ใหญ่ครับ
ก็คือช่วงที่น้ำขึ้นสูงสุดเลยน้ำมาวันแรกวันที่30 ปีนี้ปี54ใช้เวลาเดินทางน้ำไม่เยอะแค่2วันน้ำสามารถเข้ามาถึงที่ด้านหน้าถนน
อืม
ในหมู่บ้านรู้สึกว่าบ้านไหนที่อยู่ต่ำมากๆจะระดับน้ำน่ะ3เมตรระดับ
อ๋อ ครับ อ๋อ
บนที่ติดถนนเนี่ย1เมตร
โอ้โห
ค่ะ แต่ณวันนี้น้ำเริ่มลงแต่ก็จะเหลืออยู่บ้านที่ชายน้ำ
อ๋อ
เนื่องจากหมู่บ้านของเราเนี่ยเป็นหมู่บ้านที่อยู่ติดกับแม่น้ำป่าสักและอยู่หน้าเขื่อนพระราม6อย่างเวลาเขื่อนพระราม6น่ะเขาปล่อยระบายน้ำออกไม่ได้เต็มที่เพราะว่าหน้าน้ำมันก็จะเอ่อเข้าในหมู่บ้านเราหมู่บ้านเรานี่ก็คือเป็นหมู่บ้าน
ครับ อืม ครับ
หนึ่งที่รับผลกระทบตรงนี้มากที่สุด
เต็มๆนะครับ
ค่ะเต็มๆค่ะค่ะ
ยังไงก็เดี๋ยวเราไปในโซนตอนนี้มันจะมีโซนที่บ้านยังอยู่ในน้ำนะครับไปไหนไม่ได้จริงๆนะครับเราก็เดี๋ยวไปช่วยกันต่อครับ ตอนนี้เราได้เดินเข้ามาในส่วนที่ต้องบอกว่าน้ำมาแล้วมาอีกนะครับมาแกก็ทำความสะอาดไปรอบนึงใช่ไหมครับคุณป้า
มันเอ่อขึ้นมาอีกแล้วเนี่ย
เนี่ยมันเอ่อมานะครับแล้วก็มาอีกไม่จบไม่สิ้นนะครับดินเนี่ยก็ได้ เข้ามาในส่วนของบ้านนะครับตอนนี้หนาเลยเป็นดินโคลนนะเนาะ โอเคตอนนี้เข้ามาถึงช่วงบ่ายพอดีกลุ่มหนึ่งเนี่ยไปเรือ ใช่ไหมครับกลุ่มหนึ่งเนี่ยมีรถโฟร์วีลลุยน้ำไปนะครับ ก็ทางยิ่งโซนในตอนนี้เรายังลำบากกันอยู่มากนะครับผมต้องบอกตรงว่ายังขาด ถ้ามีจิตศรัทธาตรงไหนนะครับที่ท่านพอจะมีนะเอามาช่วยได้นะครับตอนนี้ยังมีโซนที่ยังอยู่ด้านในนะครับยังลำบากอยู่นะครับยังไงก็ฝากมาด้วยแล้วกันขอบคุณนะครับผ้าใบเงินล้านนะครับแล้วก็ร้านมีบดินแอร์มี tasaki นะครับแล้วก็มี MONO เรานะครับที่เรามาช่วยร่วมกันนะครับกับสมาคมช่างแอร์นะครับสระบุรี เคลียร์กันไปตามๆกันเนาะวันนี้นะ relax ละยังไงก็ขอจบทริปนะครับประมาณนี้แล้วกันนะครับขอบคุณมากนะครับที่ติดตามนะครับ Arm ชวนคุยครับ